ยินดีด้วยยินดีด้วย
ครับ
เอาเลย
สวัสดีค่ะ
안녕하세 요 ไม่ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาเลย
จะไปอันยองโอป้าอย่างเดียวเลย
เอาคืนได้แล้วค่ะ
ไปเสริมมาแล้วเหรอจ๊ะ
ไปเสริมมาแล้วเหรอ
บอกให้มันยัดไปแล้วสอง
หนูเสริมที่ใจค่ะ
ใครพูดก่อนคือวันนี้พูดก่อนละกัน
มีชิดกันหน่อยนิดนึงครับ
เอาชิดๆหน่อยรับพี่หน่อยรับพี่หน่อยขอร้องเร็วๆ
โอเคเอาด่วนเลยเอาความรู้สึกครับหลังจากที่ คว้าเหรียญเงินครับ
ค่ะความรู้สึกนะคะหลังจากคว้าเหรียญเงินก็คือร้องไห้ค่ะความรู้สึกแรกเลยคือเราเหนื่อยมากกับการฝึกซ้อมนะคะแล้วก็ให้กำลังใจทุกวันคอร์ดโปรแกรมหนักมากแล้วก็ เป็นอะไรที่เราได้เหรียญครั้งนี้คือครั้งแรกในชีวิตนะคะเหรียญเอเชียนเกมหนูคิดว่าทุกคนก็ต้องอยากได้อยู่แล้วก็คือเราได้อะเรารู้สึกภาคภูมิใจมากสิ่งที่เราหวังคือเราหวังแค่เหรียญทองแดงค่ะแต่ว่าเราได้เหรียญเงินคือมันเกินสิ่งที่เราคาดหวังจริงๆค่ะ
ก่อนแข่งมีบนอะไรไหมครับในทีมบนอะไรบ้างครับ
โอ้โห ไม่ต้องถามค่ะพี่ถามสุวรรณิตเลย
อย่างแรกเลยค่ะบนวิ่งกับที่พักค่ะ
วิ่งกลับ วิ่งกลับที่พักค่ะ
วันนี้เลยไหม วันนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะก็วันนี้เลย
กลับคนเดียวได้ไหมไม่กลับด้วยนะ
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
แล้วการที่เรามีเปลี่ยนไม้สี่มันมีผลกับทีมของเราบ้างไหมก่อน
หมดเลยเหรอ จริงๆเราเตรียมความพร้อมมาตั้งแต่
ตั้งแต่ชิงแชมป์เอเชีย
แรกเริ่มเลยค่ะใช่ค่ะพอรู้ว่าไม้สี่เป็นไอซ์ที่เจ็บนะก็เปลี่ยนหูเข้ามาทันทีเลยก็ฝึกซ้อมกันมาตลอดเลยค่ะ
นั่งครับ น้ำผิดหวังจากเดี่ยวมาได้ทีมครับมันปลดล็อกในใจเราไหมตอนนี้
โอ้ที่สุดเลยค่ะ น้ำตาไหลนองเรียบร้อยค่ะ
ช่วง2-3 วันที่ผ่านมานี่เครียด
ไม่เครียดค่ะ
ไม่เครียดเนาะ
อ่า
พยายาม reset ตัวเองแล้วก็เพราะว่าเรามีทีมเรามีเพื่อนมีพี่มีน้องด้วยกันแล้วก็เริ่มใหม่
ครับ อ่า
จริงคือเราเชื่อมั่นตัวเองนะเชื่อมั่นในทีมสูงมากค่ะ
อืม
ไม่ใช่อุปสรรคแล้วค่ะถึงปีไปมันหนัก
โอ้โห ต้องต้องผ่านน้องคนนี้แล้วค่ะหน้าอก
แม่ได้ตังค์เลยฮะ
แอบก่อนนะ
แม่ได้ตังค์เลยฮะ
เอาลงได้ตรงเลขนะ
ลงรายละเอียดให้พี่หน่อยว่า
หนูต้องให้ตังค์แม่ค่ะไม่ใช่แม่
ลงรายละเอียดพี่หน่อยว่าบนที่ไหนอะไรยังไงในการวิ่งกลับอะครับ
ก็บนก็คือพูดตั้งแต่ก่อนที่จะมาแล้วบอกว่าถ้าติด1 ใน 3ก็คือจะวิ่งจากสนามจนถึงที่พักค่ะแล้วก็ตรงนั้นก็คือต้องเอาโค้ชกลับด้วยค่ะ
ระยะทางประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณ 5-6 กิโลได้ค่ะก็เดินชมวิว
5-6 กิโล
กูดาวกูดาว
ไปวิ่งไปค่ะอยากคุณดาวไปในตัว
อืมโอเค
ได้ค่ะ
เป้าหมายหลังจากนี้ครับยังไงต่อ
เป้าหมายหลังจากนี้เรายังไม่มีการแข่งขัน
ใช่
ก็อีกทีก็น่าจะเป็นซีเกมที่ไทยเลย
อืมเราพัก
แล้วสถิติอะครับพอใจไหมครั้งนี้
สถิติครั้งนี้ก็
ก็ 4.43
ยัง 23ก็เป็น
ก็ลง
ปกติ
ก็จะได้ คือว่ามันเป็นของเราแล้วกันนะมันเป็นของเราแล้วกันค่ะไม่พูดถึงสถิติแล้วกัน
เบเบค่ะใช่ค่ะ
โอเค โอเคครับ
ครับ
นะคะ
ยอด
เอาเซลฟี่หน่อยได้ไหมเซลฟี่หน่อยได้ปะ
เดี๋ยวไปไหนได้ไหม
เซลฟี่หน่อยได้ไหมครับ
ต้องใครสวย
ยินดีด้วย
ให้น้องเซลฟี่มาดีกว่าเซลฟี่